ทุกคนอย่าไปยอมเออนี่รางวัลก้อนโตรางวัลก้อนโตนะคะทุกคนหกร้อยเก้าบาทนะ
คำเตือน รายการนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ
วันนี้อารมณ์ดีนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่กับสมหญิงสล็อต Channel นะคะ ทุกคนคะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกมวัวนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเอ่อฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สมหญิงทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคน ก็ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ทุกคนค่ะ อย่ารอช้านะคะ ไปเล่นกันเลยดีกว่า วันนี้สมหญิงมาที่ทุนห้าร้อยบาทนะคะ ทุกคนห้าร้อยสิบเอ็ดบาทนะคะ ก็ถือว่าห้าร้อยนั่นแหละ จะเป็นตอนแรกก็ bet สิบบาท แล้วก็กด auto สามสิบครั้งนะคะทุกคน ให้มันลุ้นไปเองเองไปก่อนนะ ดูเชิงมันก่อนกับสิบบาทก่อนแล้วค่อยเพิ่ม bet ขึ้นก็แล้วกันนะคะ เอ้ยกระโดดไหมกระโดดไหมมาอย่างงี้เออเลิศเลิศกระโดดกระโดดไวมากเลยนะทุกคนอืมขอให้แตกเถอะแตกเยอะๆหน่อยนะลูกแตกเยอะๆหน่อยนะแตกให้มันเต็มเต็มนะลูกนะขอเต็ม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 อังเปาลงอังเปาลงเอาเปาลงเรียบร้อยเรียบร้อยนี่นี่แน่นี่แน่ <laughs> คูณสิบเท่านะคะทุกคนค่ะคูณสิบเท่าจะได้หนึ่งพันนะเพราะว่า bet เราสิบบาทนะคะทุกคน เลิศเจ้าวัวเลิศแตกไวก็ดีนะคะทุกคนค่ะจะได้ออมแรงไว้ไปแตกรอบๆต่อไปนะคะทุกคน <laughs> รางวัล super mega นะคะทุกคนค่ะเอ่อเกมวัววันนี้นะคะเป็นเกมของที่เอ่อเพื่อนๆที่มาเม้นใต้คอมเมนต์เนี่ยคลิปก่อนหน้านี้นะคะทุกคนค่ะว่าอยากให้สมหญิงเล่นเกมวัวนะสมหญิงมาเล่นให้ดูแล้วนะมาลุ้นกันว่าจะแตกเท่าไหร่นะวันนี้กับทุนห้าร้อยบาทนะคะทุกคนค่ะ ไปอีกปะเออเหลืออีกสิบสี่เออนะเมื่อกี้เหลือประมาณยี่สิบกว่าครั้งนะทุกคนไม่ตั้งแต่ที่มันแตกหนึ่งพันนะก็ไม่ได้อะไรแล้วนะคะทุกคนค่ะมันดูดไปคืนแล้วนะคะคุณมันไม่โยนแล้วนะไม่โยนแล้วไม่โยนทองแล้วไม่จ่ายแล้วนะทุกคนค่ะเรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวปรับ bet มาที่ยี่สิบบาทแล้วก็ auto สิบครั้งไปก่อนก็แล้วกันสามสิบมันยาวไปเมื่อกี้สามสิบมันนานไป มันดูดเกินดูดเกินไปเมื่อกี้ดูดตั้งยี่สิบยี่สิบไม้นะคะทุกคนเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะกับ auto สิบครั้งเมื่อสักครู่นะ เดี๋ยวไปอีกก่อนไปอีกก่อนเพิ่ม bet ก่อนนะเพิ่ม bet ก่อนแล้วก็ไปต่อไปต่ออย่าอย่าไปหยองนะทุกคนอย่าไปหยองเออนี่รางวัลก้อนโต <laughs> รางวัลก้อนโตนะคะทุกคนหกร้อยเก้าบาทได้มาที่หกร้อยเก้าบาทนะจ๊ะทุกคนเลิศเลิศ เลิศอยู่นะมา ก็ได้ลุ้นแบบไม่เหงานะกับเกมวัววันนี้นะทุกคนขอบคุณสำหรับเเกมที่แนะนำใต้คลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะคะทุกคนค่ะมา มาเออมาอีกมาอีกเอ้ยกระโดดกระโดดกระโดดไม่กระโดดนะคะทุกคนแต่วายลงนะวายลงเชื่อมประทัดได้น้อยนะคะทุกคนเชื่อมประทัดกับเชื่อมส้มได้น้อย น่าจะได้ไม่เท่าทุนนะ ไปไปอีกจ้าไปอีกจ้าไปกับสามสิบบาทอีกรอบเดี๋ยวอีกเอ่ออีกครั้งหนึ่งจะปรับเป็นห้าสิบบาทนะคะทุกคนค่ะรอบนี้มาดูก่อนว่ามันจะแตกไหมนะกับเอ่ออีกสามสิบบาทถ้าถ้าดอกนี้ไม่แตกดอกต่อไปต้องแตกนะคะทุกคนน่าจะแตกนะ มาห้าสิบบาท มาไปอีกจ้าไปครั้งเออไวลงไวลงไวลงเออนี่ก็ก็ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะคะเล่นเล่นได้เล่นเสียกันไม่รู้จักเข็ดนะคะทุกคน เจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะต้องตามทุนคืนเออไปอีกอืมเบ็ดห้าสิบบาทยังไม่ซาแก่ใจเอาไป auto สิบครั้งนะคะทุกคนอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอืมห้าร้อยฟาดมาอีกกี่บาทวะได้เท่าไหร่เนี่ยอีกห้าร้อยนะคะทุกคนเออกระโดดไหมกระโดดไม่กระโดดนะคะทุกคนคะอืมขอแบบคูณสิบอีกครั้งได้ไหมเนี่ยขอสุดขอคูณอีกคูณอีกเอ้ยเมื่อกี้นะได้มา สองพัน แล้วนะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็นการกด auto เนาะเรากดไม่ได้นะคะทุกคนนะคะก็ น่าจะเอ่อไปต่อไม่ได้แล้วนะคะทุกคนน่าจะจบแค่นี้นะคะเดี๋ยวเขาจะเออจะกินเงินเราคืนนะก็ถ้าสำหรับใครนะคะ ที่เล่นการพนันอยู่แล้วนะคะสามารถนำเอ่อเทคนิคนี้นะคะไปปรับใช้ได้นะคะหรือว่าใครจะแนะนำเทคนิคต่างๆก็คอมเมนต์มาบอกสมหญิงใต้คลิปนี้เลยนะคะทุกคนคะก็ อยากจะขอแนะนำอย่างหนึ่งนะคะถ้ายังยังติดลมหรือว่าสำหรับใครที่ติดลมนะคะถ้ามันได้มาขนาดนี้แล้วสมหญิงแนะนำให้ไปถอนกำไรออกแล้วก็เหลือเท่าที่ทุนแล้วค่อยเล่นต่อกันแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้สมหญิงเล่นในที่เว็บไซต์ Galaxy One นะคะทุกคนค่ะเล่นเกมวัวนะคะ fortune ox นะสมหญิงจะมีการแจก เงินรางวัลนะคะทุกวันที่สามสิบของทุกๆเดือนนะคะในแอปพลิเคชันแบนนะคะในกลุ่มแบนนะคะทุกคนค่ะไปโหลดมานะคะกลุ่มแบนนะสมหญิงจะแจก แจกมีรางวัลกิจกรรมแจกเงินสดนะคะทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้สมหญิงก็แจกเช่นกันค่ะแจกเครดิตฟรีใต้คลิปนี้นะคะสมหญิงจะแปะลิงก์ เว็บที่สมหญิงเล่นไว้นะคะทุกคนด้านล่างนี้แล้วก็จะมีกลุ่มแบรนด์นะคะกลุ่มแบรนด์ B A N D นะจ๊ะทุกคนจ๋าแล้วก็ถ้าใครยังไม่โหลดก็ไปโหลดมาก่อนนะคะแล้วก็ลิงก์เครดิตฟรีนะคะสำหรับใครอยากได้เครดิตฟรีก็คลิกมาได้เลยนะคะแล้วก็ไปทำกิจกรรมรับเครดิตฟรีได้แบบง่ายๆเลยนะจ๊ะทุกคนจ๋าสำหรับวันนี้นะคะสมหญิงขอลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายจ้า